ต่อไปนะครับมาตรงนี้เลยเนี่ยไอตัว label สองตัว ตัวนี้ทั้งสองตัวเลยเนี่ยเราคลุมทั้งทั้งหมดอาจารย์จะปรับคุณสมบัติที่มันคล้ายกันก็คือตัว auto size เนี่ย auto size ตัว A ใช่ไหมมีไหมนี่ตัว auto size เนี่ยคือเขาปรับ auto ให้เราแล้ว แต่อาจารย์บอกว่าอาจารย์จะปรับเอง ก็ต้องปิดไว้นะใช้ false เนี่ยเห็นไหมพอปิดไว้ปุ๊บก็เป็นอย่างนี้นะอาจารย์ก็จะปรับคุณสมบัติเองอย่างนี้ เริ่มจากตัวแรกก่อนนะขยายให้มันเต็มเท่ากับตัว text box แบบนี้นะแล้วก็ใช้วิธีการดึงเลยนี่ดึงแบบนี้นะดึงเลยนะ จากนั้นไอ้ตัวนี้ก็ทำเหมือนกันนะปรับซ้ายกับปรับความกว้างให้เท่ากันก่อนนะส่วนความสูงเดี๋ยวเราค่อยปรับแบบนี้ค่อยๆทำไปนะ ต่อไปนะไอตัว label ตรงนี้ตรงนี้อาจารย์จะใช้เป็น title ของฟอร์มนะแล้วก็ให้มันอยู่ตรงกลางด้วย แล้วก็สีเป็นสีเขียวเนาะอ่ะก็มาตรง property window เหมือนเดิมเนี่ย fore color คือสีฟอนต์นะเราปรับเป็นสีอะไรก็ได้ตามใจชอบ อาจารย์จะใช้อาจารย์จะไปตรงเว็บนะแท็บเว็บเลือกแท็บไหนก็ได้ที่เราชอบนะอาจารย์ไปตรงเว็บอาจารย์เลือกสี forest green แล้วกันนะอาจารย์ชอบชอบสีนี้ เราเลือกสีอะไรก็ได้นะอ่ะปึ๊บได้แล้ว ปรับให้อยู่ตรงกลางนะก็ property ก็จะซ้ำไปซ้ำมาเนาะ text align เห็นไหมเนี่ย middle center ตรงนี้ปึ๊บอ่าก็จะอยู่ตรงกลางแล้วนะ เราปรับยังไงก็ได้นะ เห็นไหมเนี่ยเล่นเลยนะ ให้อยู่ top ไหมอยู่ล่าง แต่อาจารย์บอกว่าอยู่กลางนี่แหละนะ ทั้งกลางด้าน vertical และ horizontal นะ แนวแนวนอนกับแนวตั้งเนี่ยให้อยู่กลางเลย โอเค ข้อความนะครับ อาจารย์จะใช้ข้อความของฟอร์มมามามาใช้ copy เลยได้ไหมนะ ไม่ต้องพิมพ์ใหม่ นี่ตัวนี้ ไปตรงฟอร์มก่อน แล้วมาป๊อป copy ตรง text นะเลือก select all นะ หรือ Ctrl A ก็ได้แล้ว copy มานะ แบบนี้ copy มาวางตรง label หนึ่งเนี่ย ลบตัวเก่าออก วางตัวใหม่เข้าไปปึ๊บ enter เห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าใหญ่เกินไปก็ทำไง ลดฟอนต์ลงมานะครับ ลดฟอนต์ลงมา นี่ ลองปรับสักอ่ายี่สิบได้ไหมปึ๊บยี่สิบเล็กไปไหมยี่สิบสี่อ่าลองลองปรับดูนะ อาจารย์ไม่แน่ใจว่าประมาณไหนที่เราชอบนะ ดูแล้วมันเต็มตา โอเคยี่สิบหกนะยี่สิบหกทีนี้อย่าลืมนะ ตอนนี้เขาไม่ยืดขยาย เราต้องทำไงครับ เขาไม่ยืดขยายนะทบทวนกันหน่อยเนาะสำหรับมือใหม่ทำให้มันยืดขยายตามฟอร์มทำไงนะครับ ก็มาเหมือนเดิมนะ anchor ของเราเนี่ยนะนี่เขามีเฉพาะยืดไปบนกับยืดไปซ้ายใช่ไหมยืดยืดอยู่แค่ตรงนั้น ปรับเพิ่มเป็นขวาด้วยนะครับ แบบนี้ โอเค สุดท้าย ตัวนี้ ตัวนี้อาจารย์ใช้ปรับเหมือนเดิมเหมือนกันเลยนะครับ ปรับเหมือนกันเลยนี่อ่ะ text align เป็น middle center นะให้อยู่ตรงกลางก่อน แล้วแล้วแล้ว ตัว สีอ่าสีสี สีตัวนี้เป็นอาจารย์จะปรับให้เป็นสีแดงไปที่แท็บเว็บแล้วก็จะเลือกเป็น crimson เราใช้สีอะไรก็ได้นะอาจารย์ไม่ strict สีแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันอาจารย์ชอบสีนี้สีแดงก็เลือกแบบนี้นะ crimson เนาะ อ่ะ อ่าฟอนต์สี่สิบแปดอาจารย์คิดว่าโอเคแล้ว ในระดับหนึ่งเนาะ ในระดับหนึ่ง ทีนี้ ไอ้ตัวนี้มันมี border ด้วยใช่ไหมมีขอบนะแต่แต่ตัว label ด้านบนไม่มีขอบใช่ไหม การใส่ขอบเราเรียกว่าเป็น เลือกเป็นด้านบน border style นี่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  border style เลือกเลือกเป็นอ่า fix single ปุ๊บอ่ะมาแล้วเห็นไหมขอบมาแล้ว สีพื้นหลังจะเปลี่ยนไหมนะครับเลือกเอาเองนะอาจารย์ไม่ไม่ไม่ชอบนะอาจารย์ไม่เลือกนะถ้าเลือกก็เป็นแบบนี้มันไม่อาจารย์ อ่าทำให้ดูก็ได้เนาะบางทีบางท่านชอบเนาะเนี่ยก็เปลี่ยนไปได้นะ control dark อะไรเนี่ยนะ ก็ก็ลองเปลี่ยนดูเนาะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนๆก็ทำแล้วก็อ่ะปรับไปอย่างนี้อ่ะโอเคใช้ info แล้วกันเนาะ ใช้ info นะ เลือกได้เองเนาะเนี่ยมีเยอะมากเลยเนี่ย custom web system โอ้สีมันเยอะนะครับผมนะ อาจารย์ ใช้ตรง system แล้วก็เลือก info อ่ะโอเคทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะ อันนี้ก็ต่อไปจัดเรียงจัดเรียงแล้ว จัดเรียง อันนี้ก็ต้องขยับขึ้นบนไหมตัวนี้นะอ่ะขยับขึ้นไปนิดนึง อย่าให้มันทับตัวนี้นะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเริ่มทับกันแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยมันทับกันแล้วเนี่ย ก็ต้องขยับมานิดนึงนะ อ่าแล้วลองดูว่าประมาณไหน อ่าอาจารย์สามารถที่จะ เนี่ยเลือกแบบนี้แล้วก็ใช้ลูกศร ขึ้นเนี่ยกดลูกศรบนแป้นคีย์บอร์ดขึ้นลงก็ได้ซ้ายขวาก็ได้เนาะ บางทีใช้เมาส์ไม่สะดวกก็ใช้แบบนี้เนาะอ่าใช้ลูกศรช่วยนะครับแต่เราต้องเลือก control ก่อนแบบนี้ โอเคนะ ต่อไป ปรับให้มันเหมือนกันก็คือยืดขยาย anchor นะ anchor anchor ไอตัวนี้มันอยู่ล่างสุด อ่าเราเราปรับ top left right ไม่พอ ต้องปรับด้านล่างด้วยไหมอ่าเดี๋ยวทดสอบให้เห็นปัญหาก่อนอ่าถ้าเราปรับแค่ top อ่า left right เนี่ยเป็นยังไงเนาะ อ่าอาจารย์ให้ดูปัญหาก่อนเนี่ยอาจารย์จะยืดขยายแบบนี้ปึ๊บเห็นไหม เขายืดซ้ายยืดบนยืดขวาแต่ด้านล่างไม่ยืด ไอ้เจ้าตัว control ที่อยู่ล่างสุดมันควรจะยืด แต่ control ที่อยู่ด้านบนไม่ต้องยืดเพราะว่า มีสมาชิกอยู่ด้านล่างไม่ต้องยืดถ้ายืดมันจะทับ เราเรายืดเฉพาะตัวที่อยู่ล่างสุดนะอย่างนี้นะโอเค อาจารย์เลือก label สองเนี่ยปุ๊บ ก็บอกว่า anchor เนี่ย anchor เนี่ยนะ เราออกเสียงไงก็ได้นะ anchor อาจารย์ชอบออก anchor เนาะไม่เป็นไร อยู่ไหน อยู่ด้านบนเนาะ anchor ตัวนี้ปรับให้ bottom ด้วยนะ นี่ อ่า อยู่ล่างสุดด้วยไหมสี่มุมเลยสรุป ตัวล่างสุดเขาจะมีด้านล่างด้วยให้ยึดไปด้านล่างด้วย ทดสอบ อ่า อันนี้ต้องให้เห็นปัญหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ เราถึงต้องปรับนะ นี่นะ ปึ๊บ เห็นไหมครับ สวยยังนะครับ สวยแล้ว อ่า ประมาณนี้เนาะ เราก็ไปนั่งพิจารณาดูว่า อ่า เราเราควรจะปรับอะไรอีกไหม เพิ่มเติมไหมเนาะ ทีนี้เราลองปรับขนาดของฟอร์มดูนะ อาจารย์สอนวิธีการปรับตัว property anchor แล้วใช่ไหม ดูซิว่ามันจะมีผลอะไรกับการปรับขนาดของฟอร์มหรือไม่อย่างไร อ่า ลองดูนะ ไปที่ฟอร์ม แล้วลองขยับฟอร์มดู เป็นไง นี่คือการที่เราไปปรับ control ให้มันเป็น anchor เนี่ยมันก็เป็นงี้ นี่ มันจะออกแนว response แล้วเนี่ย responsive แล้วเนี่ย อันนี้คือหลักการพื้นฐานในการทำให้มัน response นะปรับ ปรับนะ แต่ Windows ปกติ Windows Form App นี่มันยังไม่ response หรอกครับนะ ถ้าจะไปเต็มที่ต้องพวก ดับเบิลยู พี เอฟ นะ หรือพวก .NET MAUI นะ MAUI เนาะ พวกนี้เนาะ อ่ะ อาจารย์ปรับให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะ อย่างนี้ start ดูครับผม อ่า ต่อไปเราจะไม่ใช้ข้อความ label สองแล้วนะ เราลบออกเลย เพราะว่าเราใช้แค่เป็นอะไร เป็นตัวอย่างในการดูว่า output result ผลลัพธ์เป็นอย่างไรแค่นั้นเองนะ เมื่อเราออกแบบจนพึงพอใจแล้ว เราก็จะอะไรเรียกอะไร จะลบข้อความ label ออกนะ ลบออกเลยได้ไหม ลบออกเลยได้นะ text อันนี้ลบไปเลย อ่า ลบออกแล้วก็ enter เห็นไหมอ่า ถ้าเรารู้สึกว่าตัวนี้มัน อ่า ใช้พื้นที่เยอะเกินไป เห็นไหม ยืดยืดได้ไหมนะ ก็ยืดได้นะ อย่างนี้ ไอตัวด้านล่างสุดในการแสดงผลจะได้เป็นไง จะได้มีที่พื้นที่เยอะขึ้นนะครับนะ อย่างนี้เห็นไหม เราสามารถที่จะดูด้วยว่า gap ระหว่างแต่ละ control เนี่ยมันมันห่างกันเยอะไหม ในการออกแบบก็ต้องเป็นไง ถ้าจะให้สวยต้องเก็บรายละเอียดเนาะ เนี่ยเราเราดูช่องว่างเนี่ยนะเนี่ย ช่องว่างระหว่าง control แต่ละตัวมันควรจะห่างกันเท่าไหร่นะ ดูดีๆนะ ถ้ามันดูแล้วมันเบียดกันเกินไปเราก็อาจจะเลือกแล้วก็อย่างนี้สมมติเนี่ย เลือกแล้วก็เนี่ยกดลูกศรนะ กดลูกศรขึ้นลงได้เนาะ อย่างนี้ แล้วก็มาดูอีกทีสินะ อาจารย์คิดว่าขึ้นอีกนิดนึงก็กดเลือกแล้วก็ใช้ลูกศรขึ้นแบบนี้ อ่า เห็นไหมดูดูให้มันแบบว่าอะไรทำให้สวยที่สุดนะครับผมนะ โอเค ประมาณนี้ อาจารย์จะสตาร์ทครั้งสุดท้ายแล้ว เพื่อที่จะ อ่าเรียกอะไร ให้ดูผลลัพธ์ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมนะ อย่างนี้ โอเคละ ก่อนที่เราจะไปเขียนโค้ดเนาะ อาจารย์แนะนำว่าให้เราตั้งชื่ออ๋อโทษทีกดผิด อาจารย์แนะนำให้ตั้งชื่ออ่ะ stop ก่อนนะ stop debugging แนะนำให้ตั้งชื่อ control พวกนี้เนี่ย input อันนี้นี่เป็น input สำหรับการพิมพ์ข้อมูลเข้าไป ให้โปรแกรมประมวลผลใช่ไหมก็เรียก input เนาะก็คือ text box output คือแสดงผลลัพธ์ก็คือตัวนี้ label สองเนาะในส่วนของตัวนี้ใช้สำหรับการแสดงข้อมูลเฉยๆ ไม่ได้เอาไปประมวลผลใดๆ ไม่ได้เอาไปเขียนโค้ดไม่ต้องตั้ง ไม่ต้องยุ่งนะครับ อย่างนี้ เราจะเขียนโค้ดให้กับ control ตัวไหนก็แนะนำให้ตั้งชื่อนะครับ อย่างตัวนี้ text box ก่อนเลย ใช้สำหรับการพิมพ์ใช่ไหมเราอาจจะตั้งชื่อว่า input text box ก็ได้อ่ะอาจารย์อาจารย์พิมพ์เลยนะ input text box อ่าสไตล์การตั้งชื่อนะ ใน C Sharp ส่วนใหญ่เขาจะเริ่มต้นด้วยตัวเล็กแบบนี้ แล้วตัวคำต่อไปก็ใช้ตัวใหญ่แบบนี้เนาะอ่าเรียกว่าเป็นพวกอะไรนะเหมือนสไตล์ของแต่ละภาษานี่จะจะมีมีรูปแบบต่างกันนะเราใช้สไตล์ไหนก็ก็ใช้ตามตามนั้นเลยเนาะบางท่านเขียน VB ก็อาจจะเป็น input ตัวใหญ่อย่างนี้ input แล้วก็ตามด้วย text box ตัวใหญ่นี่ก็อาจจะเป็นพวก camel case เนาะแต่ว่าเราเราใช้แบบไหนก็ได้อ่ะตัวเล็กตัวใหญ่นะ เป็นสไตล์เขาเรียกสไตล์สไตล์ตอนนี้ไม่ fix การตั้งชื่อสไตล์รูปแบบการตั้งชื่อของใครของมันเนาะอยู่ที่ทีมของเราตกลงกันว่าจะใช้รูปแบบไหนนะอาจารย์ใช้คำแรกเป็นตัวเล็กคำต่อไปตัวใหญ่เนาะถ้าเป็นมีคำต่อไปอีกก็ใช้ตัวใหญ่เหมือนกัน อย่างเช่น input text box number เห็นไหมอาจารย์ใช้ตัวใหญ่แล้วตัวตัวเล็กสำหรับตัวแรกเท่านั้นคำแรกเนาะอย่างนี้สมมติอาจารย์ลบ อาจารย์ใช้แค่ input text box พอเนาะต่อไปนะครับตัวนี้ label สองเนี่ยอาจารย์จะเขียนโค้ดด้วยอาจารย์ต้องการตั้งชื่อนิดนึง อาจารย์อาจจะตั้งชื่อว่า output label เนาะเพราะว่า control นี่เป็น label อาจารย์อาจจะตั้งชื่องี้ output output คือแสดงผลละ label เนี่ยตัว L ตัวใหญ่แล้วเห็นไหมหรือ Thai baht label ก็ได้นะครับ แต่อาจารย์ใช้แบบง่ายๆเนาะคำภาษาอังกฤษง่ายๆคือ input มีการเอาไปมีการป้อนข้อมูล แล้วมีการ process แล้วก็แสดงผล output ตรงนี้นะ input process ข้างใน แล้วก็ประมวลผลข้างในแล้วก็แสดงผลแสดงผลลัพธ์ออกมาเนาะ input process output อย่างนี้นะ โอเค เราได้ครบแล้วนะ text box input text box output label นะครับ ก็พร้อมสำหรับการเขียนโค้ดทดสอบครั้งสุดท้ายครับผม โอเค work แล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปเขียนโค้ดกันในเลคเชอร์ถัดไปนะครับสำหรับเลคเชอร์นี้ก็ขอบคุณมากครับผม